โรงเรียนบ้านเนินสมบูรณ์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ โครงการสุขาดีมีความสุขมีเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลัก 5 สได้แก่ 1. การรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์โถส้วมโถปัสสาวะอ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการโดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลามีกลิ่นหอมน่าใช้และสะดวก 2. การซ่อมแซมบำรุงประตูช่องระบายอากาศให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและปลอดภัยและสบาย 3. มีระบบน้ำประปาไฟฟ้าไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัยและสุขลักษณะ 4. การดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนด เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการและสวยงาม 5. การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ จากการดำเนินงานโครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านเนินสมบูรณ์ทำการปรับปรุง ซ่อมแซมห้องน้ำให้มีมาตรฐานถูกต้องตรงตามเกณฑ์การประเมิน และให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 กำกับติดตามก่อน และหลังการปรับปรุงห้องน้ำให้เห็นผลการดำเนินงานว่าได้ปรับปรุงห้องน้ำตามเกณฑ์ที่ได้ตั้งไว้ พร้อมทั้งปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้และรู้จักการใช้บำรุงดูแลและรักษาห้องน้ำอย่างถูกวิธีรวมถึงแสวงหาการมีส่วนร่วมของเครือข่ายทั้งภาคเอกชน และประชาสังคมในการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพห้องน้ำในโรงเรียนให้ถูกสุขลักษณะตามบริบทของพื้นที่ต่อไปเพื่อให้นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยต่อสุขอนามัยที่ดีของนักเรียนและครูส่งผลให้เรียนดีมีความสุขอย่างถ้วนหน้า
ห้องน้ำสะอาด ไร้คราบไร้กลิ่นเข้าใช้ที่ไร สบายใจทุกที พื้นผิวเรียบเนียนไม่มีคราบสกปรก สุขภัณฑ์เงางามน่าใช้ทุกอย่างห้องน้ำสะอาดสุขใจทุกคนมันเดินได้เข้าสวรรค์สดชื่นผ่อนคลายล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสบายใจ รู้สึกสดใส ไร้กังวล กระเบื้องเงางาม ไร้คราบราร่องยาแนวขาวสะอาด ไร้คราบดำสุขภัณฑ์วาววับไร้คราบเหลือง ใช้แล้วรู้สึก สะอาดปลอดภัย ห้องน้ำสะอาด ไร้คราบราร่องยาแนวขาวสะอาดไร้คราบ
สุขาดีมีความสุข